นั่นใครเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้าเครื่องบินกู เย้ ไอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาละครับมา โอ้โห skin นี่คือเติมมาแน่นอนผมตัดมาที่เราสายฟรี แล้วผมแต่ถึงแม้จะเติมหรือไม่เติมสุดท้ายแล้วเกมนี้ก็ทุกๆสายก็มีจุดยืนอยู่ดีนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมพบกับเกม Call of Duty Mobile นะครับในโหมด Battle Royale นะครับผมโหมดโดดร่ม วันนี้มากับใครไม่รู้นะ <laughs> สุ่มเจอเอานะครับผม ลองดูดิว่าวันนี้เพื่อนจะโชว์อะไรแปลกๆให้เราดูหรือเปล่านะผม <laughs> ไปลงไปเลยนะผมวันนี้ก็มาเล่นปืน ปืนทั่วไปนะผมก็ปืนที่ผมใช้ประจำตอนนี้ก็เก็บของไปก่อนนะผมมีแล้วเก็บไปนะครับนะครับผมก็เก็บได้ประมาณหนึ่งนะปืน ก็จะใช้ปืนแบบเดิมๆนะผมไม่ได้แบบแตกต่างจากคลิปก่อนๆเลยนะผมขายไว้ด้านล่างนะ ยิงไปดิ ยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวไปหาศัตรูก่อนนะครับ เอามีคนมานี่ นั่นไง เอายิงไม่โดนโอ้โห กระสุนตามช้าไม่ใช่เด็กเราเล็งช้าเองอะ น่านไงอ้าวไม่โดนไม่โดนยิงแบบไม่ต้องเล็ง <laughs> ยิงแบบ hip fire ไปเดี๋ยวไปหา airdrop ก่อนดีกว่านะครับ ดูท่าทาง ปืนแบบนี้ไม่น่าจะ work ยิงใครไม่ตายแน่นอนอุ้ย sniper เพื่อนเอาไปเลย sniper ตรงนั้น มีคนเหรอนั่นไง ยิงไปเด้ เดี๋ยวเราจะไปเอา เครื่องบินหรือไม่ก็ไปเก็บ ที่อัปเกรด skill ก่อน นะซึ่งเมืองตรงนู้นมันมีอยู่นำไปเด้ ถึงแล้วนะที่อัปเกรด skill มีเครื่องบินไหมเนี่ยตรงนู้นมีอยู่หรือเปล่าไม่มีนะครับผมต้องเอ้าใครเนี่ย ใครเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยออกมาออกมาออกมานาน ออกมา มีของไหมดารินไม่มีนะผมเดี๋ยวเราต้องไปเก็บไม่ใช่ต้องไปเอาเครื่องบินที่อยู่ตรงนู้น นะครับผมมีศัตรูไหมเครื่องบินอยู่ตรงนู้นอ่ะเราสามารถที่จะกดเรียกได้นู่นเลยสามารถที่จะเรียก เครื่องบินได้ เราจะได้ไปกันง่ายๆนะผมเพื่อนตรงนี้ มีเครื่องบินอยู่ ไปเพื่อนขึ้นมา เดี๋ยวจะพาไปเอา airdrop เพื่อนมา อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นั่นไง โอ้ airdrop อยู่ตรงนั้นน่ะ ไปเลยเพื่อนวงจะบีบแล้วเนี่ยแม่งอยู่ในน้ำเลยเนี่ย เฮ้ยถ้ากูลงไปนี่คือกูมีโอกาสตายสูงนะเพื่อนโดดไปดิ โดดไปดิอย่างนั้นแหละเทคนิคผม เท <laughs> คนิคทำให้เพื่อนโดดลงไปโดยไม่ต้องบอกนะครับผม เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยว่ายไป ให้เพื่อนไปเก็บก่อนเก็บเลยเพื่อนงั้นแหละเก็บไปเลย เดี๋ยวค่อยตามไปทีหลังเรือนี้แม่งใช้ไม่ได้เป็น prop เฉยๆเดี๋ยวเก็บไอ้นี้ก่อน เดี๋ยวมันหล่นในน้ำพี่เก็บว่ายไปเก็บ แม่งไกลจัด นะเดี๋ยวปืนอะไรดีเนี่ยปืน M4 แล้วกันไป นะผมเห็นไหม mod ที่เราเก็บในตัวมันก็จะเด้งเข้าไปใน ปืนโดยอัตโนมัตินะผมแต่ถ้าปืน กับ mod อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้เก็บเนี่ยมันจะตกลงไปทะเลนะผมเราต้องไป ว่ายไปเก็บมันอีก <laughs> เสียเวลานะผมเดี๋ยวไปขึ้นก่อนมันจะบ่นนะ ตรงโน้นมีคนไหมแต่พี่ยิงอีกทีดีกว่าเอายิงไป ยิงไปนะครับโอ้ตอนนั้น มีเกาะอยู่ ตกที่เกาะพอดีไป เอ้ยนั่นใครน่ะ นั่นใครน่ะเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เอ้าเครื่องบินกู ไอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึงยิงเครื่องบินกูเหรอ ยิงคนยังพออ้าวนั่นใคร มึงอีกคนใช่ไหมมึงอีกคนมึงอีกคนนั่นใครน่ะมึงอีกคนโอ้โหไม่ได้พักเลยเนี่ย ยิงคนยังพอทำใจได้แต่ถ้ายิงเครื่องบินนี่คือรับไม่ได้จริงๆรับไม่ได้จริงๆนะผมเดี๋ยวแม่งต้องมีคนมันบินลงมานั่นกูว่าแล้วนะผมไม่ทันขาดครับ เดาอะไรไม่เคยผิดอยู่แล้วนะผมยกเว้นสอบออเน็ต ไม่เกี่ยวนะโอ้ยิงแม่ง เอาไงเอาไง เอาไงนี่ ชิบหาย มันแยกล่างไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนั่นไง ยิงไปเดจะสู้กับปืน M4 ที่นิ่งที่สุดไม่ได้นะเพื่อนนะใครวะ ยังมีคนหนึ่งเหรอ อะดรีนาลีนเอามา โกรธจัดตอนนี้ แม่งมันยิงเครื่องบินพังไปเลยตรงนู้นมีคนจะเก็บแล้วนี่ไอ้มีคนเก็บไปแล้วดิอ้าวชิบหาย นี่กูต้องไปเจอกี่ตี้เนี่ยโอ้ยเมื่อกี้ก็ชิบหายมามากพอแล้วกู ฆ่าไปเท่าไหร่เนี่ย8 คิวแล้วเหรอ นี่กูฆ่าไป8 คิวเมื่อกี้ผมฆ่าไปประมาณ4ตัวตรงที่หาอะไร เดี๋ยวต้องไปเก็บไอ้ดอกตรงนี้ก่อนอุ้ย หายใจ มัวแต่ดำ หายใจไม่ออกเลยตรงนั้นมีคนอยู่นั่นไงเดี๋ยวต้องไปฮิวก่อนฮิวก่อนนะครับไปฮิว เลือดเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วเพื่อนระวังมันอยู่ตรงนี้เป็นตี้เลยเนี่ยผมเห็นแบบเสียงปืนกันเลย เพื่อนระวังเดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ ย่องเข้าไป ย่องเข้าไปเดี๋ยว ย่องเข้าไปนะครับ มีคนแน่นอนนะดูดิหลายตี้เลยล่ะนะครับนั่นไง ยิงไปเด้ โดนไหมเนี่ยโดนนะครับผม เอาบนหลังคาชิบหายบนหลังคา มัวแต่ยิงข้างล่างบนหลังคาอยู่ไหนวะนั่นไง เอาไปนะทำไมกูยิงไม่โดนเนี่ยเอาไปไหนวะน่ะ เอ้ยใครวะน่ะปล่อยมันไป เดี๋ยวนั่นไงโอ้โหสแกนปุ๊บเจอเลยขอบคุณมากเพื่อน จะไปไหนครับ ฮิวเหรอฮิวเหรอ นั่นใครวะน่ะ เอายิงตัวนี้ก่อนใครมึงเป็นใครทำไมเยอะจังวะเพื่อนมึงโดด <laughs> ตูใช่ไหมเนี่ยนั่นใครน่ะโคนแน่นอน แตกไปสิครับโคนแน่นอนอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง เออ แม่งเยอะจังวะเดี๋ยว ไม่ได้พักเลยเนี่ย เพื่อนคนนี้คือดูดศัตรูมาแน่นอน <laughs> ดูแล้วเพราะปกตินี่คือไม่มีคนเยอะขนาดนี้ นั่นใครจะไปไหน ตอนนี้คือเปลี่ยนปืนกัน เอา sniper มา นั่นแหละมีคนในน้ำนั่นไง แตก แตก แตกเอา แตกไปดิกว่าจะยิงโดนอ่ะไปเข้าวงก่อนเถอะ เมื่อกี้ไม่อย่างเยอะอะยิง แล้วยังโผล่มายิงแล้วยังโผล่มาโอ้โห ศพนี่เก็บยังเนี่ยโอ้ยังไม่เก็บเนี่ยพูดเนี่ยอะดรีนาลีนเต็มเลยเนี่ย เพื่อนไม่เก็บวะ นั่นไง sniper จะได้สแกนศัตรูง่ายๆนะครับอ่ะไปเข้าวงเข้าวง วงจะบีบด้วยเพื่อนตามมาตามมาตามมามีคนไหมเนี่ยแถวนี้ผมว่าเพื่อนคนนี้เป็นตัวดูศัตรูแน่นอน <laughs> ถ้าใครอยากจะได้แบบศัตรูแบบคิวเยอะๆนี่คือเรียกคนนี้ได้เลยนะครับผมตามนี่เลยชื่อเขากัน ผมก็ไม่รู้กันว่าเขาเป็นใครผมแต่ตรงนี้คือแจกอะดรีนาลีน เพื่อนอะดรีนาลีนตรงนี้เพื่อนเก็บมาเก็บ เพื่อนเนี่ย เพื่อนเนี่ยตรงด้านหลังมึงเนี่ย เก็บไป นะ มีก็แบ่งปันกันนะครับผมว่าไปข้างบนมีคนหนึ่ง กูรู้นะกูได้ยินเสียงนั่นข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังมันมาแล้วเนี่ย เพื่อนระวังเพื่อนตรงนี้มีศัตรูนั่นไง แตกไปสิครับผมคุณ M4 นี่คืออย่างนิ่งแต่ถ้าสู้กับ AK นี่คือแบบแพ้แน่นอนนะผม <laughs> ต้องเปิดต้องยิงก่อนอะ ถ้าแบบยิงแรกกับ AK กับ M4 นี่คือแบบเทียบกันไม่ติด นะผมมีคนไม่ด้านล่างนั่นอะ ไม่มีนะฮะระแวงไปทั่วไปเพื่อนข้างบนหรือเปล่าไม่มีวงตรงนี้เลย airdrop ก็อยู่ใกล้ๆนี่เองเพื่อนระวังเพื่อนด้านหลังนี่ เนี่ย มันมายังไงเนี่ย <laughs> แทบจะไม่ได้ยินเลยนะเพื่อนก็ไม่รู้ตัวเลย ไอเราก็เกือบจะโดนยิงแล้วเนี่ย โชคดีที่เป็นบอท ไปตรงนู้นมีคนอยู่อุ้ยใครน่ะไม่ใช่นะ ไปบนเขาไป ได้เปรียบตอนนี้คือเรามี sniper แล้วข้างบนนั้นมีคน หรือเปล่า ข้างล่างนั้นมีแน่นอนตรงนู้นเพื่อนตรงนู้นได้ยินเสียงปืนอยู่ตอนนี้คือหาไปทั่วก่อนนะผม เพื่อน ระวังนะ ไม่ใช่อยู่ดีมันโผล่มานั่นไง ใครวะน่ะยิงไปโดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ยทำไมยิงไม่โดนวะ ฮัลโหลเดี๋ยว โอ้ว่าจะโดน กระสุนจนหมดเลยอ่ะ นั่นมันนั่นไงมัน ซ้ำไปซ้ำไปอ้าวใหม่ตัวนึงละ ซ้ำไปซ้ำ ยิงไปโดนไหมเนี่ยไม่โดนเลยอะไรวะ ทำไมยิงไม่โดนวะเนี่ย เพื่อนอยู่ตรงนู้นอ่ะมันอยู่ตรงนู้น ล่างมีไหมเนี่ย มันอยู่ในบ้านแล้วอ่ะมันอยู่ในบ้านแล้ว นั่นไงนั่นไง โดนอ่ะไม่โดน โดน ยิงให้โดนเดี๋ยวนี้เลย นะ ไอ้เหี้ยกว่าจะตาย นี่ขนาด sniper นะเนี่ย มาเหลือกี่ตัวเนี่ย เหลืออีก2ตัวนะครับผมหาให้เจอแล้วกัน อยู่ไหนนะ เพื่อนสแกนดิ ไม่อยู่นะไม่เป็นไรเดี๋ยววงสุดท้ายคือเดี๋ยวมันก็ออกมาเองอ่ะมีไหมนะ มีไหม นั่นไงนั่นไงนั่นไง อยู่ข้างล่างอ่ะ นั่นไง อ้าว ตายใช่แล้ว อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเพื่อนหาดิอยู่ไหน วงอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยโอ้โหใกล้จัดเดี๋ยวจะไปอยู่บนหลังคาก่อน จะได้มองดูกันง่ายๆนะครับผม บนหลังคานั่นไง อ้าวไม่โดน มานี่เพื่อน ยิงแบบไม่ต้องเล็งนะผม เกือบตาย <laughs> เกือบตายนะครับผมเล่นพี่เลนจริงๆเลยเราเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมเป็นไงตอนนี้คือผมเจอใครไม่รู้แต่ผมที่แบบสามารถดูดศัตรูมาได้นะผมไอ้เหี้ยอย่างเยอะอ่ะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ตามชมจนจบแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแม่งฝนตกเลยเนี่ย โอ้ยมันจะเข้าในเสียงเฮ้ยมันจะเข้าในคลิปกูไหมเนี่ย นะ